มาแล้วจ้า MAZDA สอง ทรงซีดานคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ พันสามร้อย ซีซี ตัว SKYACTIV ตัว High Connect นะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะพามาดูกันนะคะ ว่าเจ้า MAZDA สอง คันนี้ให้ออปชั่นกับเราอะไรมาบ้างค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงานสีเทากันเลยค่ะ ไฟหน้ากระจังหน้านะคะ ตรงรุ่นมาพร้อมกับไฟตัดหมอกดวงเล็กแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ถัดมานะคะทางด้านล้อนะคะ ของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กล้อเดิมอลลอยจากโรงงานนะคะ กับยางขอบ สิบห้า นะคะ ถัดมานะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะจ๊ะ ฟิล์มสีเขียวแบบนี้เราติดให้ใหม่รอบคันนะคะ อ่านเลยนะคะ ภายในบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์กลมๆเพิ่มความสปอร์ตให้กับคันนี้ไปอีกนะคะ นี่เลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แบบนี้ควบคุมผ่านเสียงก็ได้นะคะคันนี้ครบมากๆเลยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นระบบ push start ด้วยหนูสตาร์ทให้ชมกันนะคะ แชะนี่เลยนะคะ แชะเดียวติดเลยนะคะ นี่ทางอันนี้ก็จะบอกทางแบบเรือนไมล์นะคะ ก็คือ pop up ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นผมปลิวเลยนะคะแอร์สามารถปรับเองได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี จะเชื่อมต่อได้ตรงนี้นะคะ เสียบได้ตรงนี้เลย ซี ดี จะอยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดสปอร์ตนั่นเองค่ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราควบคุมนะคะ หน้าจอนี้ได้นะคะ ก็คือสัมผัสได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็มีกุญแจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ระบบ push start นะคะ ก็คือสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูรอบๆคันกันอีกด้านหลังเนาะนี่ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้าดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างเนาะเดี๋ยวหนูจะพามาดูตรงนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คนั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไม่มีการชนข้างมาแน่นอนนะคะ เพราะว่ารอยเม็ดอาร์คของเรานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เรียงสวยแบบเดิมจากหุ่นยนต์หุ่นยนต์จากโรงงานเลยจ้า นี่เลยค่ะทางด้านหลังของเขานะคะ คันนี้นะคะก็มีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ อ่ะแชวงนี่เลยนะคะคันนี้บอกเลยว่ากว้างมากๆ และที่สำคัญนะคะคันนี้บอกเลยว่าเท่มากๆ นี่ตรงนี้ สามารถกดตรงนี้ได้ แล้วก็พับเบาะไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เหมือนแบบเป็นทรงแฮชแบ็กได้ด้วยนะคะ ก็คือได้แบบสองระบบเลยนะคะ นี่นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ มีมาให้ครบยาแนวเดิมสวยมากไม่ใช่รถน้ำท่วมแน่นอนนะคะ นี่ ล้อเออ <laughs> ขออภัยค่ะคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะน็อตนะคะ ก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเลยนะคะ สวยมากๆเลย อ่ะไปนะคะคันนี้อันนี้ก็คือที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ก็คือ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะรองรับหมดแล้วนะจ๊ะก็คือถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาหานุกโดยตรงนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ยินดีให้คำปรึกษาทุกคันนะคะ พร้อมดันทุกเคสนะคะ